สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับสาวไทบรูมุกดาหารนะคะ มื้อนี้สิมาปอกบักทุเรียนเด้อ นี่ วันนี้ซื้อมาสองลูก กินได้แล้ว เมื่อวานมันแข็ง ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ มันแข็ง แต่ว่ามื้อนี้เด้อ ขอเว้าเป็นภาษาไทบรูนะคะ มื้อนี้เด้อ ขอเว้าเป็นภาษาไทบรูเนาะ สวัสดีเด้อ สำเอยสำอายคุณะเด้อ สาวไทบรูนุ ภาษากำเนิดกะโวบรูได้ สำเอยสำอายเอ้ย ถ้าเมือเอิดแถวไหนนุ แถวตำบลกกตูม อันสิบืนบรูนึง อาราย ฮาเมนตัดบรูได้ อารายกะบืน ยังไงเด้อ สาวไทบรูงี้ ตึปะปะไหลกันไหนนูนเด้อ เท่าบางคนหาเคยจ่าได้ปะไหลไหน วีไห้อาหาบืนจีเหนื่อย อันก็บืนอะไรตึไตไหนละ แต่ว่าตะเนิมอันก็อะไรตึไตจีนอ หมู่กาวีไห้ก็ปะไหลดอก หาบุเจิงอะไรดอกวีไห้กะ เพะปะไหล ปะไหลจีเลอ อะไรอะลองปะไหลทุเรียน จีเลอปะเลยนะแม่ เพลงกับเพลง จ้ากับเนี้ย แล้วคุยกับยังเจิงเอิด หาวัวมือดอวงเกาะไหนล่ะ เจิง เพลงกับเจิง ช่วยประถือเจิงปะไหลทุเรียนนี่แหละ นี่ปะไหลปันจะได้ ปะไหลทุเรียนนะ อีโอนพี่ อีโอนก่อน โอนพี่พระบุญจ้า เนามัก เนาเอ็ม ปะไหลไหน ให้ปะหาเราหังก็เป็นสนายได้ เสมอเสมายเอ้ยนะแม่ไหน ให้กะแกะลอ แกะลอกะนะแม่กรองอัน อ้าว โอ้นูน เอ็ม บุญจ้าจิละเอ็ม จิประเด้สะ เจิงพองอะไรเอ็ม ปะไหลมะม่วงเออเติงตะเนิมวีไห้บ่เพะ ให้จ้าหามห้าง ปะไหลเด้ จีนายปะไหลมะม่วงกะคราก จีนอปะไหลแล้ว โอ้ย ปินเระจุอันแหละ เอะจา อันแอมเอิดจากะ แอมกูนิวกิละ หาไปเจิงอะไร จิประ จิกรีดุงในกระบืนได้ ตะเนิงทุเรียน แต่อาจจะฮึก นางหมอเหมาะชาติเหมาะแล้วบุญจา นะคะ เจิงอะไรจิไว้สวงไง นะคะ หน่วยนายบืนชีอากีเด้อ บืนชีกรองหน่วยเด้อ นับเด้อ มวย บาลกันนายเด้อ บาลนายเด้อ บาล นู่น นู่น ไป ปูน บึดปูนกรอง ปูนกรองที่บ้านนู่นเด้อ โอ้ นู่นราคาเด้อ เสมอสมัยเอ้ย 300 ปูนกรอง ปูนกรอง แม่ หาฮึกได้ กรองกะกี่กึได้ นู่นสู เพียงเอิ้นหาไปตะสมอมาหาง โอ้ย โอ้ย เจียด เจียดลุย เจียดลุย <laughs> เจียดลุย เกินกรองเนา ไป ไปกึยได้หาฮึกได้ก็ได้ กระปูนน่ะละ ละฮึกอี ฮึกกว่ากะเนื้อ ฮึกกว่ากะเนื้อได้นางหน่วยไหน โอ้ ไม่ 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 กะไหน โอ้ย แม่ ไม่เด้อ กะไหนเด้อ ไม่เด้อ จ้า จะกะแอม โอ้ย ไม่ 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 กะไหน โอ้ย แม่ไหน โอ้ย กัก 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 กะไหนเนาะ บืนสะไนคุลำเด้ บืนสะไนปูนกรองเด้ บึดปูน ปูนหาฮึก นู่นกะไหน กะไหนกะ มวย บาล ไป ปูน เซิง เซิงกะกึยกะไหนให้แม่เนาะ มา มา เจอ กะไหน เพียงกัว 30 บาท กะกี่ 300 กะไหน 330 Mẹ pah ka. Mẹ. Kua hot chiat ali. Kra kro. Chi tiat dai dai. Chơng, sơnai ka chơng. ໂອ້ໂຫ ໜ່ວຍໃນເສືອ ໜ່ວຍໃນເສືອ ເປັນສຸດເໝາະໜ່ວຍໃນ ລະປິມລະປຸມ ສຸດເໝາະຊະນະ ຕະກະເນຍເດ້. ເມື່ອເດີ ຍັງໃນເສືອ. ໂອ້ຍ ນູນ ເປັນສຸດເໝາະ. ອ້າວ ຈຽດກະໂຕ ກຣີອັນ ກຣີຈິ <laughs> ໂອ້ຍ ເຈີ ຫາໄມ້ເຈີກະໄນ. ໂອ້ ເສຍ ເສຍກະໄນ ຫາໄມ້ເຈີ ໂລຍ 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 ຈຽດໂລຍ ຈຽດຫາກຣັບ ຈຽດຫາກຣັບ ຈຽດຫາກຣັບຂອງເຮົາ ຈຽດຫາໄມ້ກະເກີນກຣອງເຮົາກະລະຍືຈິ ຕະເນຍ ຕະເນຍ ຕະເຈຍລະ. ໂຊດເດ້ ແມ່ ໂອ້ ຈຽດປະທຸທີ ລົງໄປ ໄມ້ເອີດໄນກະ ກຶຍ ເຊິງ ເຊິງແຕ່ກຶຍໄດ໋ ນີ້ ເຊິງເລິງກຶຍ ຫຶກຊິລຳ ໄປລຳນີ້ລະ ກະໄນໄດ໋. ກຶຍບາລ ໄປກີຫຶກເອີດ ໄມ້ເອີດ ໄມ້ເອີດ ໂອ້ ໄມ້ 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 ໄປແຕ່ແອມເອີດ.
เจิงดิบัด เลยวูเลยหาดังหาเจิง โอ้ กับหัวจีแนง ป่ะกับหัวจีแนงเลยป่ะ ราม โอ้ เจียดอันเจอ โอ้ เจีย ไม่เด้อ กันไหนก็ฮุกวุกกันไหนวุก วุกเอิด วุกเอิด โอ้ มาให้บัดอีป้าบัดกังอะลือ กุมนุ่นเฮามันเปะ ยังยัง ป่ะยังไงบัด โอ้ย เปะจีนนะลือ มวยบาล ไป โปน โปนในก็วึกเด้อนาย โอ้ โอ้ย ไปแต่แอม ไปแต่แอม นาย แอมกะกัก เอา เอิดมานำ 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 แอมแน่นอนก็ได้ เลอะอีกได้ไหน หาแล้วโอน หาโอนอะไรเลอะโอนได้เลอะอีก โอ้ย กักกักกัก ก็นายแม่นายกุปปะก็นาย <laughs> มีดเกินอัน สิบุบปู ไหนเด้อ เรียบร้อย เรียบร้อย แอมเอิด แอมเอิด แอนไปปนกุมอนุวีไฮกะโอ้ย เตียงจ้าวีไฮ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว ไหนเด้อ สำหรับการปอกทุเรียนนะคะ สาวไทยบรูมุกดาหารก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ